สวัสดีค่ะ แป้ง Kirari TV ค่ะ คลิปวันนี้นะคะ เราจะมาลองชีทมาสก์ออกใหม่จากทาง senka นะคะ ซึ่งเขาว่ากันว่าเลิศเวอร์มาก ลบหลาย ๆ ปัญหาชีทมาสก์ที่เราเคยเจอกันนะคะ ซึ่งนี้เนี่ยอยากรู้มาก ๆ เลยค่ะว่าเขาจะเป็นยังไงจะทำได้จริงไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปลองพร้อม ๆ กับแป้งเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรีวิวถึงน้องคนนั้นนะคะ มาลองนึกถึงปัญหาชีทมาสก์ที่เราเคยเจอกันดีกว่าค่ะ ของแป้งเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะ คือชีทมาสก์ไม่แนบสนิทไปกับผิวหน้าค่ะทำให้เราได้รับการบำรุงอย่างไม่ทั่วถึงนะคะ นี่เจอบ่อยมากๆเลยนะคะ หรือไม่นะคะก็จะเป็นชีทมาสก์ที่แบบแห้งเกินไป งกเซรั่มนะคะ แล้วก็แผ่นชีทมาสก์ของเขาเนี่ยคือไม่สามารถกักเก็บปริมาณเซรั่มได้แบบเยอะอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามาสก์ไปแป๊บเดียวเอ้าแห้งแล้วเหรอ ยังรู้สึกว่าแบบยังอยากมาสก์หน้าต่อเลยแต่แห้งไปแล้วนะคะนี่ก็เจออยู่บ่อยๆอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งปัญหานะคะ คือชีทมาสก์ไม่เกาะผิวหน้าค่ะ คือจะต้องนอนมาสก์หน้า นั่งปุ๊บไหลลงมากองนะคะแบบแผ่นตรงนี้ปิดตาลงมานะคะนี่ก็เจออยู่บ่อยๆนี่เป็นปัญหากับแป้งมากๆนะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบนั่งดูซีรีส์ไปมาสก์หน้าไปหรือว่าทำอย่างอื่นไปคือแบบนั่งไปแล้วก็มาสก์หน้าไปนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งปัญหานี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะคะ คือพอหลังจากที่เรามาสก์หน้าเสร็จนะคะ ผิวจะเหนอะหรือว่าแต่งหน้าต่อแล้วเนี่ยแต่งหน้าแล้วมันเป็นคราบนะคะ อันนี้ก็เจอบ่อยๆอีกเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้า senka นะคะ ลบปัญหาต่างๆ ที่บ้างเคยเจอมาได้นะคะ นี่จะกลายเป็นลูกรักแน่นอนเลยนะคะ โอเคค่ะ มาทำความรู้จักกับน้องชีทมาสก์ออกใหม่จากทาง senka นะคะ เขาจะมีทั้งหมด 2 รุ่นแบบนี้นะคะ สูตรแรกเลยนะคะ จะเป็นซองสีฟ้าน้ำทะเลแบบนี้นะคะ จะเป็นสูตร Hydrating EXC Grape จะเน้นเรื่องผิวชุ่มชื่นฉ่ำวาวนะคะ ผิวอิ่มน้ำแบบแน่นๆ ด้วยสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ สาหร่ายทะเลแล้วก็ 3X Hyaluronic Acid Serum นะคะ นี้ดีงามต่อผิวมากๆนะคะ สูตรนี้นะคะ เวลาที่ใช้ไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกเย็นที่ผิวค่ะ จะให้ความสดชื่นชุ่มชื่นขณะมาสก์หน้านะคะ feel good มากๆค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งสูตรนะคะ จะเป็นสูตรซองสีแดงนะคะ สูตร Brightening EX Berry ค่ะ เขาจะเน้นเรื่องผิวที่ glow กระจ่างใสชุ่มชื่นนะคะ ซึ่งบางเองนะคะเพิ่งกลับมาจากทริปทะเลนะคะ ก็ขอหยิบสูตรนี้นะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ทุกคนคะก่อนการมาสก์หน้าอย่าลืมตบโลชั่นให้ผิวของเราชุ่มชื่นก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่ผิวของเราฉ่ำๆเนี่ยสารบำรุงของเราเนี่ยจะลงลึกเข้าสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวก่อนหน้านี้นะคะต้องขอวัดผิวให้ดูก่อนเลยนะคะ ผิวหลังล้างหน้านะคะ ก็คือกลางๆค่ะ ความชุ่มชื่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เติมสารบำรุงอะไรเลยนะคะ หลังล้างหน้ามันก็จะมีความแห้งๆนิดนึงนะคะ จากนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาตบด้วยโลชั่นชิ้นนี้กันค่ะ เมื่อเราเตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาถึงชีทมาสก์นางเอกของเราค่ะ นั่นก็คือ senka สูตร Brightening EX Berry หน้าซองของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเขียนว่า Senka Perfect Skin Fit Mask นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า Skin Fit นะคะ แนบสนิทไปกับผิวของเราแน่นอนนะคะ เสมือนเป็นผิวที่ 2 เลย ซึ่ง senka เนี่ยก็บอกว่าเป็นนวัตกรรมแผ่นชีทมาสก์แบบใหม่จากทาง senka และเขาก็อัดแน่นปริมาณเซรั่มแล้วก็สารบำรุงแบบจัดเต็มอยู่ในแผ่นชีทมาสก์นี้เลยค่ะ สูตร Brightening EX Berry นะคะ จะมีส่วนผสมจาก Superfood Extract นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Red Berry Complex นะคะ ที่มี Cranberry แล้วก็ Raspberry ผสมผสานการทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสดใสค่ะ พร้อม Antioxidant แล้วก็ยังมี Japanese Yoshino Cherry Extract นะคะ ที่จะบำรุงให้ผิวของเราเนี่ย glow bright กระจ่างใสขึ้นไปอีก ยังไม่พอนะคะ เขายังมีไฮยาที่แบบใส่มาจัดเต็มมากนะคะนั่นก็คือ 3X Hyaluronic Acid Serum ที่จะ boost ผิวของเราให้ชุ่มชื่นอิ่มน้ำค่ะ โอเคค่ะ รู้จักกับน้องชีทมาสก์ชิ้นนี้แล้วนะคะ ก็มาแกะลองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เวลาที่แกะแผ่นมาร์กแล้วเนี่ยทุกคนเป็นเหมือนกันป่าวว่าต้องดมก่อน ไม่มีกลิ่น เฮ้ยตอนแรกคือแบบมันจะต้องเป็นกลิ่นเบอร์รี่เบอร์รี่อะไรแน่ๆเลยนะคะ สรุปไม่มีกลิ่นค่ะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะเขาไม่ผสมน้ำหอมไม่ผสมแอลกอฮอล์สีนะคะ ก็เรียกว่าอ่อนโยนต่อผิวของเรามากๆเลยนะคะ แผ่นของเขาเนี่ยบางมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบคล้ายๆเจลนะคะ อ่ะ มา มาร์กหน้ากัน พึบ เฮ้ยมันแบบมันง่ายมาก แล้วก็ อุ๊ยมันเป็นแผ่นชีสแบบนุ่มๆ มันมี feeling แบบคล้ายๆเจลอะทุกคน แผ่นเขาแบบใหญ่นะขนาดต้องหน้าผากกว้างนะทุกคนนี่ยังแบบเหลือๆเลยอะต้องแบบดึงๆขึ้นมาหน่อยเซรั่มฉ่ำมาก คือแบบเซรั่มฉ่ำจริงๆนะคะ แล้วก็แนบไปกับผิวของเราคือใช้ง่ายมากทุกคน แล้วนี่ขนาดแบบพูดไปอะไรไปนะ ยังไม่ค่อยเลื่อนหลุดเลยนะคะ ทุกคนตรงแผ่นมาร์กตรงเนี้ยเขาก็มีรอยบากตรงตาให้ด้วยนะ จะแบบเข้ามุมแบบไปหมดเลยนะคะ 10 นาทีแล้วคือมาร์กก็ยังฉ่ำๆอยู่เลยนะ แล้วก็พวกเซรั่มนะคะที่ยังค้างอยู่ที่ผิวของเรานะคะ นวดค่ะ ตบๆนวดๆนะคะ ส่วนชีทมาร์กที่เหลือค่ะทุกคน บางทีมันก็ยังแบบมีความฉ่ำๆชุ่มๆอยู่นะคะมันจะชอบเอามาแปะที่คอค่ะ คือแบบเนี่ยเอามาพับๆแบบนี้ก็ได้นะคะ พับๆแบบเนี้ย มาคอต่อจ้า คอเราก็จะต้องสวยด้วยนะคะ และนี่ก็คือผิวหลังใช้ค่ะทุกคน ก่อนที่จะบอกความรู้สึกนะคะ เดี๋ยวมาวัดกันด้วยเครื่องนี้ก่อนเลยนะคะ ขึ้นมาถึง 68% ถือว่าชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้วัดด้วยเครื่องไปแล้วนะคะ อันนี้มาบอกความรู้สึกจริงๆนะคะว่าผิวของเราอ่ะรู้สึกเหมือนได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่เหมือนแบบมันอิ่มน้ำอ่ะแล้วก็ feeling ข้างในนะคะ ข้างในผิวจะรู้สึกเย็นๆเลยค่ะ คือ feeling คือความฉ่ำน้ำอ่ะทุกคนเหมือนแบบดื่มน้ำมาอย่างเต็ม max นะคะ ผิวรู้สึกแบบดีใจ รู้สึกแบบว่ากำลังเล่นน้ำอยู่อะไรประมาณนั้นเลย หลังจากที่เรามาสก์หน้าเสร็จนะคะ ก็แนะนำให้บำรุงต่อด้วยมอยเจอไรเซอร์ค่ะ เพื่อ boost ผิวของเราให้ชุ่มชื่นขึ้นไปอีกนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยสำคัญมาก จากนั้นเนี่ยก็สามารถทากันแดดแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยค่ะ เนื้อของเขาเนี่ยเป็นเจลแบบบางเบามากๆทุกคนทาไปปุ๊บก็ซึมเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยชุ่มชื่นขึ้นไปอีกอะทุกคน แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ นี่อ่อนโยนต่อผิวมากๆเลยนะคะ ไม่ผสมพวกน้ำหอมสีแอลกอฮอล์เลยค่ะเอาจริงนะคะ ผิววันนี้ไม่ต้องแต่งหน้าต่อก็ได้นะ รู้สึกว่าผิวฉ่ำผิวสวยมาก dewy มากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะอะไรเลย นี่แบบอดจับผิวตัวเองไม่ได้นะคะ นี่ก็คือผลจากการใช้ทั้งหมดแค่ 3 สเต็ปเท่านั้นเองนะคะ สเต็ปแรกทวนกันนิดนึงนะคะ คือโลชั่นนะคะชิ้นนี้นะคะ แนะนำให้ตบทุกครั้งนะคะ ก่อนการมาสก์หน้าจะได้ทำให้ผิวของเราชุ่มชื่น พร้อมรับการบำรุงนะคะ จากนั้นนะคะก็มาสก์หน้าได้เลยค่ะ ซึ่งแผ่นชีทมาสก์จาก senka อย่างที่บอกไปนะคะว่าเลิศมากๆนะคะ มาสก์แค่ 10 นาทีดึงออกนะคะ แล้วก็นวดให้เซรั่มของเราเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวของเรานะคะ จากนั้นปิดท้ายด้วยนี่เลยค่ะ จะเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์นะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเป็นการ boost ผิวขั้นสุดเลยค่ะ จากนั้นก็สามารถไปทากันแดดนะคะ แล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อกันได้ค่ะ ในไทยราคาดีมากๆนะคะ หลักร้อยทุกชิ้น แล้วก็คุณภาพเนี่ยเกินราคาไปมากนะคะ สเต็ปแรกนะคะ ตัวโลชั่นอันนี้นะคะ ราคาแค่ 339 บาท และ sheet mask นะคะบำรุงแน่นขนาดนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 139 บาท แล้วก็เจลครีมค่ะบำรุงผิวของเราให้ฉ่ำวาวนะคะ ราคา 399 บาทเท่านั้น คุณภาพเน้นๆแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ง่ายด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่วัตสัน Eve and Boy หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะคะ คือ Senka Official Store ไม่ว่าจะเป็นที่ Lazada แล้วก็ Shopee ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ดีๆนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆลองไปใช้กันดูค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ แล้วพบกับแป้งใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรออกใหม่อะไรน่าสนใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ